ครับสวัสดีสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ยามเช้าๆนะครับ ของวันหยุดนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกห้า วันสิ้นเดือนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะครับเช้านี้จะพามา ดูติดตามผลงานนะครับที่เราได้ทำการทดลองและทดสอบค้างคาไว้นะครับ จาก ดูต้นแรกเลยนะครับ ต้นนี้ได้ทำการปลูกตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม หกห้า ที่ทำการใช้เครื่องนะครับ วัดความชื้นไว้ตลอดนะครับเวลา โดยไม่ต้องรดน้ำนะครับ ก็รดเฉพาะวันที่ปลูกวันแรกนะครับที่ทำให้ชุ่มฉ่ำไปเลย นะครับแต่ปรากฏว่า เลยมา เกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับเนี่ยสองสัปดาห์ มาดูนะครับสภาพความเป็นจริงที่แต่เขามีความชื้นนะครับเครื่องก็ยังอยู่ในสภาพของความชื้นใบเขียวปกตินะครับ ใบเขียวปกติไม่รดน้ำนะครับไม่ได้ให้อะไรนะครับ ก็อาศัยวัดความชื้นอย่างเดียวนะครับ ก็ฉีดเฉพาะที่เป็น ยารายา เพลี้ยนะครับ ก็สภาพจะเห็นว่าใบเขียวปกติเหมือนวันแรกนะครับยังไม่มีเหี่ยวไม่มีโทรม แต่มีปริ นะครับมีปริออกมาเล็กๆนะครับ นี่ปริออกมาเล็กๆอยู่นะครับตามขอบตาขอบใบนะครับ นะครับปริอยู่นะครับ แต่ว่า ถือว่าช้านะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์พวงมณีนะครับช้า โดยโดยแบบนี้นะครับเพราะว่าเปรียบเทียบกับอีก อีกที่หนึ่งอีกต้นหนึ่งที่ซื้อมาในวันเดียวกัน ส่วนต้นนั้นนะครับผมรดน้ำนะครับทุกวันนะครับ ทุกเช้าเลยนะครับ ผลปรากฏว่าการที่ใช้เครื่องรักษาอุณหภูมิ ความชื้นอย่างเดียวนะครับโดยดินลักษณะการปลูกผสมดิน หนึ่งส่วนต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเหมือนเหมือนกันทั้งสองต้นหมายถึงว่ามี ดินพร้อมปลูกซื้อจากท้องตลาดนะครับหกถุงร้อย แล้วก็ดินกองตามตามสวนนี้นะครับหนึ่งส่วนแล้วก็ดิน ปุ๋ยหมักนะครับที่ได้ทำไว้นะครับหนึ่งส่วนก็สามส่วนคลุกเคล้าเข้ากันก็เอามาปลูกเหมือนกันทั้งสองต้นนะครับ ผลปรากฏว่าตัวนี้ก็เขียวดีนะครับแต่ว่าช้าหน่อยแต่อีกต้นหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่งนั้นจะมีการแตกยอดแตกตาดูเหมือนเจริญก้าวหน้ามากกว่านะครับ ก้าวหน้ามากกว่า ครึ่งต่อครึ่งนะครับ เกิดจากสาเหตุที่ว่านะครับ ข้อได้ข้อสรุปและก็จากการสังเกต เอ่อเนื่องจากว่าดินที่เรารดน้ำนะครับถึงแม้ว่าจะเปียกแล้วชื้นอยู่ข้างในก็จริง ในกองนี้นะครับไม่ได้ให้น้ำแต่ว่าอุณหภูมิในเวลากลางวันนะครับโดยเฉพาะ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเขาได้รับแสงแดด นะครับได้รับแสงแดดเต็มที่แล้วในดินเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่มีความร้อนอยู่นะครับมีความร้อน เพราะฉะนั้นมันก็จะระอุนะครับมันจะระอุอบอ้าวอยู่ข้างในนะครับโดยเฉพาะมันจะมีความความอะไรครับความชื้นความเปียกอยู่ในดินลึกๆแต่ว่าพอได้รับแสงแดดอัดเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ดินด้านหน้านี้แห้งครับดินด้านหน้านี้แห้งแล้วก็มีความร้อนอยู่กับรากของเขาโดยเฉพาะรากของเขาก็จะอยู่บริเวณนอกๆนี้เพราะฉะนั้นการชะลอในการเจริญเติบโตหรือบางบางทีอาจจะ อาจจะถึงกับเหลืองนะครับใบใบเหลืองๆแต่ต้นนี้บังเอิญไม่เหลืองนะครับด้วยด้วยที่ว่าเขารับแสงแดด แทงไปที่รากเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้มันมีความ ระอุอยู่ข้างในนะครับเนื่องจากว่าดินเนี่ย อาจจะยังไม่อิ่มน้ำเท่าที่ควรนะครับนั่นคือสภาพตามหลักของวิทยาศาสตร์นะครับว่า ดินเขาไม่อิ่มน้ำเท่าที่ควรเพราะว่าเรารดเฉพาะ วันแรกนี่เปียกเจิงนองเลยนะครับดินน่ะมันมันมันอาจจะยังไม่ซับน้ำได้เต็มที่นะครับบางอนุ อนุมูหรือ บาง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 ส่วนหรือบางก้อนที่เป็นก้อน ใหญ่พอประมาณนะครับอาจจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะเนี่ยมันจะมีบางก้อนที่เป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับมันก็อาจจะยังแห้งอยู่พอแห้งปุ๊บเนี่ย มันก็จะดูดน้ำในส่วนหนึ่งที่เข้าไป ทดแทนในก้อนดินนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ ยังยัง คือดินมันยังไม่อิ่มตัวนั่นเองนะครับของน้ำนะครับ มันก็เลยดูเหมือนกับ พอมันได้รับความร้อนด้วยนะครับถามว่ามุงมุงสแลมไม่ได้มีนะครับสแลนไม่ได้มุงไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับให้รับแสงเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวทั้งสองต้นนะครับ ก็วันนี้ เปรียบเทียบไปแล้วก็เลยมาตัดสินใจ รดน้ำให้เขานะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตเนี่ยถือว่าสอบไม่ผ่านนะครับที่ ที่หลายๆท่านอาจจะสงสัยที่ว่า ถ้ามีความชื้นไม่ต้องรดนะครับแต่มีผลกระทบนะครับไม่ตายนะครับแต่ว่าการเจริญเติบโตช้านะครับก็เลยรดวันนี้ละนะครับ ก็ จำเป็นจะต้องรดนะครับอาจจะวันเว้นวันหรือจริงๆเนี่ยถ้าดินยังไม่ไม่ไม่อิ่มตัวของน้ำเนี่ยครับเนี่ยหรือมันไม่ถึงกับชื้นแฉะอะไรเนี่ยเผลอๆอาจจะรดทุกวันนะครับเนี่ยแค่นาทีเดียวก็พอนะครับแต่ข้างในเนี่ยมันมันมันยังเปียกอยู่แต่ข้างนอกอ่ะมันมีความร้อนแบบผิวมันจะแห้งนะครับเย็นๆผมเลิกงานมาเนี่ยนะครับเห็นดินตรงนี้แห้งเป็นผงเลยนะครับก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้ร้อนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับสุดนิ้วมือของผมนะครับเนี่ย มันยังมีความอุ่นๆอยู่ในดินเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบของดินอุ่นนะครับมีผลกระทบต่อพืชนะครับ ครับดินที่เห็นนี้นะครับเนี่ยดินที่เห็นวันนี้ที่ผมสั่งมาผมจะเอาไว้ผสม ดินปลูกนะครับบังเอิญว่าเป็นดินร่วนซุยนะครับเนี่ยซื้อมารถละสามร้อยบาทนะครับเขามาเทให้ก็จะเอาไว้ผสมนะครับบังเอิญว่ามันมันก็ยังไม่ร่วนซุยเท่าไหร่มันเป็นดินทุ่งนานะครับ แล้วก็ มันเป็นหน้าดินก็จริงนะครับ แล้วก็เป็นก้อนๆส่วนยุ่ยก็ยุ่ยอยู่นะครับก็ถือว่า พอพอใช้ได้ละมั้งดูแล้วนะครับ เราก็ไม่มี สิทธิ์เลือกนะครับหมายถึงว่าเราก็ต้องการอยากจะได้ร่วนซุยกว่านี้นะครับแต่มันไม่มี ก็เอาเท่าที่ได้นะครับเราก็มาปรับแก้เอาก็ไม่เป็นไรก่อนที่จะเอาไปเป็นส่วนประกอบของการปลูกนะครับ เราก็จะต้องมาวัดค่า พี เอช ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปวัดค่า พี เอช นะครับ นี่ครับเดี๋ยวอ่าก่อนจะไปวัดค่า พี เอช ขอดูตรงนี้นะครับติดตามเมื่อสี่วันที่แล้วนะครับ ที่ว่าผมลงใน อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี หนึ่ง เป็นการเลือกกิ่งพันธุ์ อี พี สอง เป็นการเตรียมพันธุ์เตรียมพืชพันธุ์นะครับ ก่อนที่จะนำลงปลูกนะครับได้วันอังคารมั้ง ได้สี่วันนะครับเนี่ยผมก็จะลดอย่างนี้ทุกวันนะครับนี่คือ เพื่อที่จะให้สมาชิกได้ได้รับทราบประมาณนี้หลังจากคืนนั้นนะครับผมก็ใช้ ไวออยนะครับ ที่ที่ฉีดนะครับฉีดเพื่อรักษา ยอดของเขานะครับ ก็อย่างเดียวแค่นั้นนะครับเชื้อรายังไม่ได้ฉีดนะครับอันนี้ยังไม่ได้ฉีดนะครับเพราะไม่มีเวลาก็ให้น้ำเฉพาะตอนเช้าประมาณนาทีเดียวครับผมสาดอย่างนี้นะครับแล้วก็ฉีดบริเวณรอบๆนะครับ เป็นที่ อยู่อยู่หน้าบ้านนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะผมจะพยายามถ่ายให้เห็นความก้าวหน้าตลอดนะมาดูภาพรวมนะครับ ก็อาจจะมีผลนะครับผลกระทบด้วยการฟื้นตัวใบ จากที่บิดก็โอเคขึ้นยอดนะครับก็ดีพอประมาณดูแล้วถ้าอย่างนี้ใบไม่น่าจะร่วงนะครับใบไม่น่าจะร่วงน่าจะเดินต่อได้ นะครับก็ เป็นการรักษาฟื้นตัวของเขานะครับใบดาบก็ถือโอเคอยู่นะครับ ก็ชะลอในการเจริญเติบโตของเขาถือว่าลำต้นเขียวใบเขียวนะครับใบชูชันยอดดีดตัวออกมาอย่างนี้อย่างนี้ไม่ร่วงนะครับ ไม่ไม่เหลืองไม่แห้งไม่ร่วงเดินต่อได้นะครับแต่ถ้าเราเอา เอาเอากิ่งพันธุ์ไปปลูกตั้งแต่วันแรกเนี่ย เหี่ยวนะครับเหี่ยวแน่นอนเพราะว่าอาจจะกระทบต่อรากของเขาอาจจะไปเจอความร้อนมากเกินไปนะครับแต่ถ้าเราอย่างนี้นะครับที่มาชำไว้ที่ผมบอกว่าอย่างน้อยสิบห้าวันเนี่ย เราจึงสามารถจะนำไปปลูกได้นะครับเพราะว่าเขามียอดอ่อนนะครับแต่แต่แต่ยอดพวกนี้ผมก็ ก็ไม่เสียดายนะครับถ้าสมมติว่าเขาเหี่ยวเขาร่วงก็ปล่อยเขานะครับเพราะว่าเราซื้อมาแบบยอดแบบนี้นะครับ มันเป็นยอดใบดาบใบอย่างเงี้ยมันเสี่ยงต่อการเหี่ยวแล้วก็ร่วงนะครับก็เป็นเรื่องปกติของของทุเรียนนะครับอันนี้ก็ นำมาฝากกันว่ามันยัง มันยังสดใส นะครับยังเขียวสดชื่นดีอยู่นะครับ ก็ได้สี่วันจากที่ ลงคลิปไปก่อนหน้านี้คราวนี้มาดูดินนะครับ ดูสภาพดิน นี่ครับดิน ที่ผม นำมานะครับจากจากตรงนั้นนะครับ นี่ครับ วันนี้น่าจะได้ทำความสะอาดบ่อนะครับเพราะว่าดินมันไหลลงนะครับ ดินมันไหลลงน่าจะได้พอดีได้โอกาสได้ทำความสะอาดบ่อปลาก็เอาดินตรงนั้นนะครับมาใส่แล้วก็มาวัดค่าดูนะครับ ค่าตัวนี้นะครับดูสิครับว่ามันจะเป็นค่าแบบไหนอย่างไรนะครับ มันจะค่อยๆเดี๋ยวปรับค่าค่า purity มาดูค่า purity ถือว่ามีความสมบูรณ์อยู่ที่ too much มากนะครับ ความสมบูรณ์ของการที่เหมาะที่จะนำไปปลูกนี้ มากอันนั้นคือแสดงว่ามีสารอาหาร เอ็น พี เค แล้วก็ธาตุอาหารตัวอื่นๆ สมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าดินนะครับหน้าดินตามทุ่งนานะครับ ก็ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์อยู่ซูมได้ไหมไม่ได้ลายนะครับประมาณนี้ พอถัดมานะครับเดี๋ยวเป็นค่าของ พี เอช ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างเห็นไหมครับจะอยู่ที่ เลขหกครับจะอยู่ที่เลข หกจุดห้า นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเรา คือเรา โชคดีไปหรือฟุกไปนะครับที่ที่เขาเอาดินมาโดยที่เราไม่ได้วัดค่าแต่พอดีพอเขาเอามานะครับเนี่ยพอเขาเอามาเทพอมาวัดค่าก็ถือว่าอยู่ใน ค่ามาตรฐานนะครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้แหละ ที่ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับในราคาสามร้อยบาท หลังจากนั้นนี่ครับก็มารีวิวให้ดูต้น ทุเรียนที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ว่ามัน มันสูงชะลูดนะครับมันสูงชะลูดเนื่องจากว่ามันมีต้นไม้บังทั้งสองข้างที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับฝั่งนี้เป็นอ้อย หลังจากนั้นผมก็ได้นำออกนะครับตัดออกมันก็แตกใบใบเริ่มเขียวเริ่มนู่นนี่นั่นขึ้นมาก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับทำการทดลองทำการทดลองต้นนี้นะครับทำการทดลองต้นนี้ข้างในนั้นเป็นดินพร้อมปลูกนะครับผสมเหมือนกับที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับแต่ด้านนอกเนี่ยผมไม่ใส่ดินเนื่องจากว่าไม่มีดินนะครับผมจะลองทำการทดลองดูผมใส่อะไรผมใส่เฉพาะปุ๋ยหมักอย่างเดียวนะครับเอามะพร้าวมะพร้าวที่ มะพร้าวที่เป็นเป็นมะพร้าวสดนะครับ ในคลิปก่อนๆจะเห็นเดี๋ยวขออนุญาตลงไปนิดนึง แป๊บหนึ่งครับ ครับนี่ก็คืออยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับผมทำการเปรียบเทียบว่าเอ๊ะมะพร้าวตรงนี้นะครับมันจะเป็นเชื้อราไหมนะครับที่เป็นมะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวสดนะครับเป็นแห้งก็มีสดก็มีผมก็ได้เอาตัวแห้งๆเอาไว้ข้างในนะครับชั้นในตัวที่สดๆดิบๆเขียวๆนะครับเอาไว้ชั้นนอกๆแบบนี้นะครับถามว่าเป็นเชื้อราไหมเป็นนะครับนี่ครับสังเกตดูมันจะเป็นนะครับเป็นเชื้อราขาวๆอย่างนี้เพราะว่านานแล้วผมประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วมั้ง ผมไม่ได้เอาสารไตรโคโรมาราดนะครับผมราดเฉพาะตอนแรกๆนะครับก็คงจะได้ราดไปเรื่อยๆเพื่อให้มันรอให้มันแห้งเหี่ยว แล้วนะครับตรงนี้ผมทำการทดลองผมไม่ใส่ดินเนื่องจากว่าหาดินไม่ได้นะครับก่อนหน้านี้ยังไม่ได้สั่ง ดินตรงนั้นมาก็เอาเฉพาะเป็นดินพร้อมปลูกนะครับเนี่ยเนี่ย ดินไม่ใช่ดินพร้อมปลูกดินดินปุ๋ยหมักนะครับผมหมักหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับเนี่ยเป็นแกลบดิบผสมขี้วัวขี้ไก่อะไรประมาณนี้นะครับเอามาเพราะว่ามันพร้อมที่จะใช้แล้วนะครับมันไม่ร้อนผมก็เลยมาเทรอบๆมันไม่มีดินนะครับ ก็เลยอ่ะลองลองทำการทดลองตรงนี้ดูว่ารากมันจะเดินไหมนะครับแล้วที่เหลือนี้นะครับที่เป็นเป็นเป็นซังของอ้อยนะครับที่ผมเอาออกจากด้านข้างนี้ที่ผมเอาไปหมักแล้วผมกรองเอาน้ำแล้วผมเอาขี้ขี้กากมันนะครับกากอ้อยกากจากของการหมักหมักแล้วนะครับจึงเอามาเทรอบๆเนี่ยเพราะว่ามันน่าจะเป็นปุ๋ยเป็นสารอาหารในวันข้างหน้านะครับแต่ถ้าเราจะถมหรือเอาดินที่ซื้อมามาถมก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ดูโดยสภาพนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคก็ เดินยอดได้ดีอยู่นะครับจากการที่เขาได้รับแสงมากขึ้นแล้วไม่มีต้นไม้ที่คุมนะครับ เอ่อก็ก็ รากในส่วนที่ออกมาเนี่ย อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าเห็นใบเขียวๆอย่างนี้นะครับให้ข้อให้ข้อสังเกตนิดหนึ่งว่ามันเป็นสองรากนะครับมันก็เลยมีความคงทนถาวรแล้วก็หาอาหารได้มากกว่านะครับมันก็จึงเจริญเติบโตนะครับนี่นี่สิ่งที่ผมสังเกตนะครับว่าสองรากเนี่ยมักจะโตเร็วนะครับมันจะโตเร็วเมื่อเปรียบเทียบกับหนึ่งรากนะครับ เทียบกับหนึ่งราก นะครับก็ก็อันนี้ซื้อมาในราคา สูงหนึ่งเมตร เมตรห้าสิบแต่ตอนนี้น่าจะสองเมตรแล้วนะครับ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สูงเมตรเมตรกว่าๆนะครับหรือเมตรห้าสิบผมจำไม่ได้นะครับเมื่อเมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับแล้วรากที่เขาเดินนะครับรากที่เขาเดินอยู่ได้แล้วก็มีใบ ได้รับการดูแลรักษาเนี่ย เนื่องจากเขาอาจจะหากินกับดินที่ผมใช้ผสมปลูกข้างในนะครับ ถามว่าเพราะอะไรเพราะฝั่งนี้มันเป็นดินมันไม่มีดินแต่มันเป็นเป็นดินปุ๋ยหมักอย่างเดียวที่ผมหมักไว้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเค็มเกินไปไหมในเมื่อมันแทงรากออกมาถึงนะครับ เอ่อเพราะว่ารากเขาคงจะไม่ถึงกับยาวเพราะผมดูแล้วมันแค่ขุด ดูมันจะถึงแค่ขอบนะครับยังไม่มีรากที่มันทะลุออกมาจากตรงนี้ นะครับมันอาจจะเค็มเกินไปนะครับหรือจำเป็นจะต้องเอานำออกแล้วก็เอาดินมาคลุกเคล้าเข้าใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะอะไร ที่ที่ที่เห็นอย่างนี้นะครับเพราะผมเปรียบเทียบต้นเล็กๆนะครับ ผมเปรียบเทียบเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปรียบเทียบโดยที่ว่าหนึ่งต้นผมปลูกต้นต้นเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งใส่เฉพาะดินแบบนี้นะครับเฉพาะปุ๋ยดิน ที่ผมหมักไว้อีกอีกสุอีกฝั่งหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่ง ของบริเวณทรงพุ่มผมใส่ดินผสมกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้ได้สิบห้านาที ครับ <coughs> ครับนี่ดินตัวนี้แพ็คนะครับแพ็คแน่นพอสมควรนะครับนี่เป็น อีกหนึ่งต้นที่ผมทำความทำการทดลองนะครับดินที่ออกคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นดินพื้นปกติแล้วผมยกขึ้นมานิดหน่อยนะครับสูงคืบหนึ่งแล้วรดน้ำไปนะครับตัวนี้ไม่ผสมดินปุ๋ยหมักนะครับเป็นดินสวนดินหน้าดินรดไปรดมานะครับดินมันแพ็คตัวแน่น <coughs> รากไม่เดินผมก็เลยขุดขึ้นไปนะครับให้มันเป็นร่องรอบๆเมื่อสองสัปดาห์พอรดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับพอรดตรงนี้รดจนฉ่ำนะครับพอรดจนฉ่ำปุ๊บน้ำไหลลงมาตรงร่องนี้นะครับแล้วก็ไหลเข้าตรงนี้ไหลเข้าโคนพอมาลื้อดินเนี่ยพอผมมาลื้อดินข้างล่างมันดูเหมือนกับ มันยังไม่เปียกเหมือนกับตอนที่เรารดน้ำครับดูเหมือนกับมันซึมลง มันไม่ซึมมันจะเริ่มแพ็กตัวอีกแล้วนี่คือสภาพปัญหานะครับเนี่ยมันมันเริ่มแพ็กตัวมันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับมันผสานเป็นเป็นเนื้อเดียวกันเร็วมากนะครับพอเรารดน้ำไปนะครับพอน้ำมันก็จะเชื่อมตัวเป็นเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นมันเป็นพื้นเดียวกันพอพื้นเดียวกันปุ๊บรดน้ำปุ๊บมันมีความสูงมีความลาดเอียงมันก็ไหลออก มันเหมือนกับถ้าเราไม่ไม่สังเกตนะครับเราจะเข้าใจว่ามันเปียกนะครับให้ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับโดยเฉพาะ สุภาพสตรีเนี่ยเห็นไหมขนาดผมลดผมลดจนจนอะไรนะครับจนน้ำเจิ่งนองอ่ะเนี่ยดินยังยังแค่มันหมาดอ่าแค่มันหมาดนะครับ ก็ก็ลองเช็คดินดูนะครับอย่างเอาไม้หรือเอาเหล็กแหย่ดูว่ามันแข็งมันแน่นไหมมันรู้สึกมันจะแพ็คตัวได้เร็วถ้าเราไม่ผสมกับ พวกปุ๋ยหมักนะครับที่เราทำไว้นะครับก็ขอฝากสมาชิกแต่ว่าโดยสภาพ ตัวนี้แล้วมันก็เดินได้พอสมควรนะครับมันก็เดินได้ดีนะครับฝากไว้ประมาณที่นี้เพราะว่าคลิปเดียวยาวผมขออนุญาตตัด ไปอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันได้สิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของดินในการน้ำแล้วก็สภาพบรรยากาศก็ถือว่าเป็นการรีวิว เนื้อหาเดิมๆนะครับเพื่อให้เห็นความก้าวหน้านะครับของทุเรียนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ